ครับลุงมงคลมาพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับ นะครับโจรที่ว่าโหดเหี้ยมมันยังไม่กล้าทำแบบนี้เลยนะครับเสียงหวยฟังจำเลยมันอุ้มน้องไปเลาะไปทางห้วยบงนะครับลุงมงคลได้กล่าวไว้นะครับนะ นั่นแหละมันเลาะขึ้นไปนะเลาะลงมานะครับไปถึงปุ๊บนะครับ ถ้ามันเดินอยู่แถวข้างนอกมันจะมีคนเห็น นะครับ มันเข้าไปในกอไผ่แล้วนะครับเข้าไปในกอไผ่มันไม่มีที่ซ่อน นะครับยังไงคนเขาก็เข้ามาเห็นนะครับมันคิดนะครับส่องไปส่องมาแต่การที่มันเอาไปเข้าไปในกอไผ่นะแป๊บหนึ่งนะครับมันเอาไปพักนะครับ เขาเรียกว่าเอาไปพักไว้ก่อนนะครับปวดแขนนะครับเห็นไหมเอาไปพัก นะครับหลังจากนั้นนะครับ นะครับถามว่า มันอาจจะเห็นนะครับพ่อแบบนามสมมุติด้วยนะครับมันอาจจะเหลือบเห็นนะครับมันเลยแวบเอาเข้าไปในกอไผ่ นะครับหลังจากนั้นพ่อแบมก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับพ่อแบมก็หันมาทำ กับข้าวต่อนะครับ มันได้จังหวะโอกาสมันก็หิ้วเดินต่อไปอีกนะครับเดินลัดเลาะมากับห้วยเลยเห็นไหม นะครับเดินมากับห้วยนะครับแล้วมาไว้ใต้สะพานนะครับจุดนัดพบนะครับจุดนัดพบที่จะมารับเด็กไปนะครับเห็นไหมจำเลยมันก็บอกแล้วไงนะครับโจรนะครับมันน่าจะเอามาคืนได้นะครับน่าจะเอามาคืนได้ไม่น่าจะทำขนาดนั้นเห็นไหมมันง้างปากพูดนะครับโจรที่จะเอาอุ้มน้องไปนะครับเห็นไหมล่ะทำไมไม่เอาน้องมาคืนล่ะนะครับนะครับคนเขาหากันทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยคนหากันทั้งหมู่บ้านทำไมไม่รีบเอาน้องมาคืนเห็นไหมล่ะ นะครับทำไมไม่เอารีบเอาน้องมาคืนตอนนั้นหลังเกิดเรื่องแล้วนะครับนะจำเลยมันก็วิตกกังวลเรื่องนี้แหละนะครับแล้วมันก็ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น นะครับมันคิดว่าเขาเอาไปแล้วเขาจะรีบเอาส่งเพราะมันไม่ไกลอ่ะ นะครับมันไม่ไกลจากบริเวณนั้นนะครับ แก๊งเหล็กไหลนะมันไม่ได้ผ่านกล้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันไม่ได้ผ่านกล้องใดๆทั้งสิ้นนะแก๊งเหล็กไหลที่มันเอาเด็กไปทำพิธี นะครับนะแต่เจ้าหน้าที่คนมันเยอะแล้วอ่ะวันที่11อ่ะ นะครับ นะครับจำเลยก็ชิ่งออกจากหมู่บ้านไปแล้วอ่ะนะครับถ้าเขาเอามาส่งเขาจะมาส่งให้ใครล่ะครับ เห็นไหมล่ะถ้าเขาจะเอามาแล้วก็มายัดไว้ใต้สะพานเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมล่ะถ้ามายัดใต้สะพานเหมือนเดิมเนี่ยเกิดคนอื่นเขามาเจอแล้วครับเห็นไหมเพราะจำเลยมันไม่อยู่อ่ะ นะครับจำเลยมันไม่อยู่นะครับจำเลยมันไปส่งโน่นนะครับไปส่งใครที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ไปเป็นร้อยๆกิโลนะครับไปเป็น 80-90 โลอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเขาจะเอามาส่งได้ยังไงล่ะครับ เขาจะมาปล่อยไว้ที่ไหนล่ะครับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละนั่นคือปัญหามันนะครับ นะครับถ้าเขาไปส่งปุ๊บถ้าเด็กบอกว่านะครับผู้ชายคนเนี้ยนะครับลุงพามาอย่างเงี้ย นะครับถ้าเด็กบอกว่าลุงพามานะครับลุงนำไปนะครับไปนู่นไปนี่นะครับ ถ้าจับได้อย่างนั้นเอาเด็กนะครับลุงนะครับลุงก็จะสาวไปถึงไอ้คนพวกนี้มันสาวกันง่าย นะครับ มันสาวกันง่ายนะครับมันกลัวนะครับไอ้พวกนั้นก็เลยไม่เอามาส่งภายในวันที่11นะครับจำเลยก็บ่นกลด่าเขาอยู่นะครับทำไมไม่นำเด็กมาคืนล่ะนะครับเห็นไหมล่ะแล้วมันก็วางแผนนะครับสร้างเรื่องให้ร่างทรงพูดนะครับไปว่านะครับศพน้องอยู่บนเขานะครับและหลังจากนั้นชาวบ้านก็ขึ้นไปหาบนเขาเนี่ยหมายเหลี่ยมจัดนะครับใช่นะครับเห็นไหมล่ะ <coughs> วันนั้นนะครับวันที่นะครับวันที่12นะครับจำเลยนะครับเห็นไหมบอกว่าไปดูหมอมานะครับหมอบอกว่านะครับ นะครับคนร้ายนะครับเอาเสื้อน้องมา ไว้แถวบริเวณห้วยลำห้วยห้วยบุงนะครับเห็นไหมล่ะนะครับวันที่จำเลยไปห้วยนะครับไปค้นหาเสื้อนะครับ เห็นไหมพาพวกไป2คนนะครับ เห็นไหมพาพวกไป2คนไปเดินหาเสื้อ นะครับว่าคนร้ายเอาเสื้อมาวางไว้ตรงนั้นตรงนี้นะครับ นั่นแหละครับเห็นไหมไม่ใช่ว่าพากันเดินไปเล่นๆนะครับ นะครับขึ้นไปจุดสูงสุดอ่ะไปที่แม่แหลมเขาถ่ายอ่ะที่คุณสันตติกุลเอาออกอ่ะนะครับนี่แหละมันต้นกำเนิดของนะครับ ลำห้วยบุงอ่ะ นะครับที่ว่าลอดผานั่นไปนะครับนั่นแหละ นะครับจำเลยก็พาพวกลัดเลาะนะครับเดินตามลำห้วยลงมา เห็นไหมล่ะมาหาที่จริงมันไม่ใช่ นะครับที่จริงมันไม่ใช่หรอกนะครับที่จริงว่าไม่ใช่เรื่องที่ว่ามาตามหาเสื้อนะจำเลยไปดูลาดเรานะครับว่าเดี๋ยวคืนนี้กูจะขึ้นไปนะครับเห็นไหมล่ะ ว่าคืนนี้จะขึ้นไปทางไหนจะเอาไปไว้ทางไหนนะครับ นะครับเมื่อขึ้นกันตั้งแต่4 โมงนะครับนั่นแหละ